สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งพานุวัฒน์นะครับ เอา มีคีย์บอร์ดดีๆนะมันก็ต้องมาพร้อมกับโต๊ะทำงานที่ดูสวยดูงามดูหรู
มันจะได้มี
Workstation ที่สวยงามของตัวเอง
เออก็จะทำงานได้
Feeling จะได้ดี
เออ
สมองจะได้ปลอดโปร่งเริ่มต้นที่คีย์บอร์ดตัวนี้ก่อนเลยนะครับทุกคนครับเป็นปะที่เรามักจะดูคลิปที่ Satisfy บ่อยๆและชอบมากๆเลยนะคลิปประเภทที่เสียงเพราะๆเสียงเป๊ะๆฟินหู พอดูบ่อยๆกดไลค์บ่อยๆเข้าวันหนึ่งนะหน้าฟีด TikTok ของเราก็ดันมีคลิปโชว์กดคีย์บอร์ดแบบเสียงเพราะๆขึ้นมา เสียงที่นุ่มหูสุดๆฟังแล้วรู้สึกเหมือนหูเคลือบทองไปด้วยเลย แล้วก็ฟังแบบเนี้ยดูคลิปแบบเนี้ยได้เรื่อยๆเลยนะ
ว้าว Oh my god Oh my god
โดยเฉพาะคลิป Mechanical Keyboard อะเราเจอแบบเนี้ยไม่ต่ำกว่า10คลิปต่อวันเลยนะจนเกิดตั้งคำถามกับตัวเองขึ้นว่าเราจำเป็นต้องมี Mechanical Keyboard จริงๆหรอวะเราใช้ Mac นะเว้ยสายเกมก็ไม่ใช่เพราะเวลาส่วนใหญ่คือทำงานล้วนๆเลยขณะตั้งคำถามไปนะก็เปิดคลิปที่เขา Sound Tapping Test ให้ดูดูไปอีกด้วยแล้วก็ได้คำตอบที่ว่าถ้าเราได้กดแบบเนี้ยได้สัมผัสแบบเนี้ย
Oh my god.
โอ้ มันก็คงจะเป็นอะไรที่ Satisfy น่าดูเลยนะ แล้วก็คงอยากจะพิมพ์งานหรืออยากพิมพ์อะไรไปเรื่อยๆได้ทั้งวันมากขึ้น มันคงจะดีเนาะ ใช่ ดีมากๆเลยแหละ แต่ถ้าจะมีทั้งทีนะ ก็ต้องเป็นตัวที่เป็นเคสอลูมิเนียมเท่านั้น และใช่เลยครับ ความรู้สึกตอนได้เอานิ้วสัมผัสกับเจ้า MonsGeek M1W นี่นะ มันเป็น feel ที่หรูหราแบบบอกไม่ถูกเลยอะคุณอาจจะจินตนาการไม่ออกนะว่ามันรู้สึกดีมากขนาดไหน ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่คุณต้องลองสัมผัส ลองพิมพ์ ลองกดด้วยตัวเองจริงๆนะ คุณลองคิดดูสิว่าขณะที่คุณทำงานพิมพ์แชทกับเพื่อน หรือคนที่แอบชอบ แล้วสัมผัสแป้นพิมพ์ที่มีเสียงเพราะๆเสียงนุ่มๆ น้ำหนักการกดที่ฟินนิ้วทุกครั้งที่คุณกดมันไป มันก็จะยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นมากขึ้นไปอีก ลองคิดดูสิ ว่าเสียงที่เป็นแบบนี้อ่ะเป็นเสียงของแป้นพิมพ์ หรือเสียงคีย์บอร์ดของคุณน่ะจะฟินขนาดไหนกันวะ เอาล่ะ ในเมื่อพ่อเขาน่ะไม่ส่งลูกไปในรายการเพลงหรือรายการ stage อะไรต่างๆ เพราะว่าพ่อเขาน่ะมี plan
พ่อใคร
พ่อเขามี plan ที่จะโปรโมทลูกๆด้วยมือของกูเองนี่ว่าอย่างนี้
เออ
บอก <laughs> ไม่ปล่อยให้ลูกฉันไปตกระกำลำบากในที่อื่นหรอกเด็กมันต้องโตในมือฉันนี่โตในพื้นที่ของฉันนี่
เออ เออ
มันถึงจะคู่ควร
เออ
ไม่มีใครดึงเสน่ห์ลูกๆของฉันได้ดีเท่าฉันอีกแล้ว
อืม
กูสร้าง stage เองฉันเลย อย่างนี้ โตในบ้านนี่แหละลูก เรียนรู้แบบ introvert
<laughs>
<laughs> สังคมภายนอกไม่ต้องไปคบ
เออ
ภายนอกมันน่ากลัวลูก มาเติมวัคซีนที่บ้านเราก่อน ก็เลยเกิดเป็น Live Performance Live Perform จะผ่านนี้ก็พูดไม่ชัด เป็น School Version นะครับ เสริมเพิ่มเติมคือ stage ทุกอย่าง รวมถึงไฟ รวมถึงฉากต่างๆ เนี่ย YG เขาทำเองหมดเลย ออกแบบเองหมดเลย แล้วในบางมุม บางท่อน บางจังหวะ บางกราฟิก ก็ทำขึ้นเพื่อน้องๆ โดยเฉพาะ มันเลยเป็นเหตุที่บางทีถ้าไปรายการอื่น บางมุมที่เขาอยากจะขาย บางมุมที่เขาอยากจะโชว์เนี่ย มันจะไม่มีมุมนี้ มันจะขาดท่อนนี้ เขาเลยต้องทำ stage เอง แล้วมันเลยต้องเป็นมุมกล้องที่เฉพาะเจาะจงเขาเอง แต่หนึ่ง stage หนึ่งสตูดิโอที่ผมอยากจะเห็นน้องๆไปอย่างเสมอนะครับ นั่นคือชูมไม่รู้แหละว่าจะได้ไปออก stage ไปคว้ารางวัลไปอะไรที่ไหนไหมไปแข่งกับเขาไหมไม่รู้ไม่ได้คาดหวังตรงนั้นเลย
อืม
อยากเห็นแค่อยู่ในชูมแค่นั้นเอง เพราะไฟที่นั่นสวยมาก เต้นกับ background ขาวๆแล้วจัดไฟโอ้โห
จัดไฟ
กล้องดีด้วยนะครับ อันนั้นก็ไม่แพ้กันเลย แต่ว่าเรามาดูนี้กันก่อน Batter Up Special Stage School Version นี่ทีรอบนี้กูพูดชัด <laughs> ก่อนหน้านี้มันยังไม่เข้าปากไง
แดน performance ดิ
Dance Performance เนี่ยได้แล้ว
เออ <laughs>
<laughs> ได้แล้ว
โอ้
นี่ อุ้ยไม่เหมือน
เอ้ยส
ทำไปเล่นแต่ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนในฉาก เด้มันต้องเป็นมุมกล้องของเขาได้จับมือนู่นนี่นั่นแล้วก็ตัดต่อทีมตัดต่ออะไรเอ่ยโอ้โห
เออ เออ โอ้
โอ้โห
เฮ้ยเหมือนร้องปะ
เหมือนร้อง
ไม่ร้องแบบไม่ได้เปิดโอ้โห
โอ้โห
โอ้ เออร้องสดร้องสด
ลองดับ
ฟังเสียงดิ
ใช่เรียกลองดับ โอ้โห
เออ
โอ้น้องแพรสวยมาก น้องแพรสวยมากเลย้ว่ะ
โอ เออ
โอ้ยคุณรามีนี่เขาก็สวย เชี่ยออร่าจะเป่งเลย โอ้โหไอเด็กนี่ก็
เออ
ไอเด็กนี่ร้ายขึ้นนะ แบบ
โอ้โหถุงน่อง
อุ้ยอุ้ยถุงน่องขาดด้วย
อะไร
อุ้ยหมวกมีเขาด้วย
สับเรส เออ
เล็กๆหนำๆ ดอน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  เป็นคนที่ทำท่านี้แล้วมีเสน่ห์มาก โอ้ยคนสวยค่ะ
เออ
คนสวยค่ะคนสวยค่ะ
ไอ้สแกนนี่เออ
อู้
เออเออ
อู้อู้ อู้ boss baby
เออ baby บอส baby
baby อือ อือฮึ อ่ะฮะ
เออเออพีเออ
วุ๊บ โอ้โหคนสวยค่ะโอ้โห
โอ้
อันน่า
โหเสน่ห์แม่คุณเอ
โอ้สวยมาก สวย้มาก
ย
สวยมาก
โอ้
สวยมาก สวยโอ้โห วิชวลคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
โอ้
โอ้โหทายาทอสูร
โอ้
โอ้โหโอ้โหสวยมาก ทุกคนรอดทุกคน และออร่าทุกคน
เนี่ยกล้องต้องอย่างนี้ค่ะ
เออวู้ ผัดกันใส่หมวกนะ อุ้ยโอ้ยอุ้ยโยกโยกเป็นไก่เป็นไก่
<laughs> ไปแล้วเปลี่ยนฉาก
เฮ้ยไปไหน ไปไหน เฮ้ยเป็นลงยิมลงยิม
สนามบาส เออยิ้มยิ้ม
ลงยิมลงยิมไป
เออเออ
วู้
โอ้
นี่มันต้อง stage แบบนี้ มันจะ stop the world
จีกันได้ No the เดิน Let me show you who we are เวลาปะปะปะ
Let me show you who we are ปั๊บปั๊บ
เออเอเอ
ท่านี้
เฮีย
ถ้ามันต้องพร้อมกันมันจะสวยนะ
Let me show you who we are
โอ้โหสวยมาก
เออ
อันเนี้ยบอกได้เลยว่า
สวย
สวยด้วย สามารถพูดได้เลยว่าเพราะแบบนี้แหละมันถึงปล่อยให้ไปที่รายการอื่นไม่ได้ปล่อยให้ไปทำโชว์ที่รายการ